ไปส่งนักเรียนด้วยกันนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองไปทุกผู้ทุกคนนะคะ มื้อนี้มาพบพ้อกันกับแมวเช่นเดิมนะคะเมาม้อยหอยสังตามเดิมนะคะ ไปส่งลูกมาจากโรงเรียนแล้วแมวก็ขอแวะทักทายพี่ๆน้องๆก่อนนะคะพี่น้อง เพราะว่าบ่ายสาม กับบ่ายสามครึ่งก็สิได้ไปรับนางเนาะค่ะพี่น้องก็เพื่อได้แวะป่าเนาะค่ะมื้อนี้บ่ได้ไปทำงานได้ไปส่งลูกเนาะค่ะชีวิตไอ้แม่บ้านอยู่เมืองนอกเป็นจั่งซี้ล่ะจ้ะอยู่กับเวลาเวลา มีเวลาส่วนตัวกับของได้แค่ยามนอนกับยามเฮ็ดงาน <laughs> แค่นี้ก็มีความสุขแล้วเนาะค่ะรอไป สำบายใจสุขกายสบายใจอยู่เมืองไทยตอนพักร้อนเทื่อเดียวเนาะค่ะพี่น้องอยู่กับเวลาเวลาเนาะเวลาสำคัญที่สุดเนาะค่ะ เอ่อมื้อนี้ก็สิมาเว้าถึงอัน อดีตเนาะค่ะอดีตแชร์ประสบการณ์เรื่องเล่าของแมวเองนะคะ การขึ้นเครื่องบินในประเทศครั้งแรก พี่ๆน้องๆเคยเป็นคือกันบ่คะพี่น้อง ว่ารู้สึกจั่งใดกับการขึ้นเครื่องบินครั้งแรกเนาะค่ะ แมวนี่ ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ กับการต้องขึ้นเครื่องบิน เพราะว่าเฮาอยู่ไร่อยู่นา หรืออยู่ไสก็ตามเฮาอยู่พื้นดินบ่ได้ก็มีเครื่องบินแวบแวบแวบอยู่เทิงหัวเฮาเนาะก็ว่า แหงนเบิ่งเครื่องบินอืมสักมื้อล่ะ ฉันต้องขึ้นได้นั่งเครื่องบิน สักมื้อล่ะเออ อัน ก่อนที่แมวสิได้ขึ้นเครื่องบินเนาะค่ะ แมวนัดเจอกันกับฝรั่ง เออฝรั่งเพิ่นสิมาเมืองไทยมาหาเนาะค่ะพี่น้องจ๋าอืม แมวก็เลยสิ เฮ็ดจั่งใดก่อน เออครั้งแรกเนาะค่ะ เพิ่นเพิ่นก็บอกแล้วว่าเพิ่นสิมาเที่ยวรอบนี้ เพิ่นก็สิให้เฮาไปเฮ็ดเรื่อง เรื่องไป ไปไอ้เที่ยวนำเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยบอกว่าให้ ให้แมวนี่ไปซื้อตั๋วอยู่ขอนแก่นเด้อ ไปซื้อตั๋วบินในประเทศนะคะ แบบว่าเฮาบ่มีออนไลน์เนาะแต่กี้แมวก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ อยู่ขอนแก่นนี่สิอยู่ตรงหัวมุมทางเข้าอั่น อ่า บขสเนาะค่ะ ถ้าจำบ่ผิดเนาะน่าจะอยู่หัวมุมทางเข้าบขสสิมีบริษัทหนึ่งเพิ่นสิให้จองตั๋วเครื่องบิน ไปเที่ยวทำทัวร์ทำทุกอย่างนะคะเฮาก็สิไปจองตั๋วหั้นไว้ แมวก็ต้องต้องไปขอนแก่นเนาะค่ะพี่น้อง ไปขอนแก่นล่ะก็เพื่อไปจองตั๋วที่สิบินในประเทศนั่นล่ะ เพื่อสิไปหาอันอันอันพ่อใหญ่ฝรั่งอยู่อยู่สนามบิน แต่ก็บ่ได้บินตอนนั้นดอกค่ะแจ้งจองตั๋วล่วงหน้า จองตั๋วล่วงหน้า ก็เลยได้ไปเฮ็ดพาสปอร์ตไว้พร้อม เพราะว่าเราได้ไปขอนแก่นแล้วก็เลยต้องไปขนส่งขอนแก่นเพื่อไปเฮ็ดพาสปอร์ตพร้อมให้เรียบร้อยเลยนะคะ การไปเฮ็ดพาสปอร์ตของแมวเดี๋ยวสิเว้าเว้าให้ฟังอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะก็สิบ่ยุ่งยากหยังหลายเนาะค่ะที่ว่าแต่มีบัตรประชาชนไปเนาะค่ะก็ก็เฮ็ดได้เนาะค่ะถ้าเราบรรลุนิติภาวะแล้วเนาะค่ะ เออบัดนี้ไปเฮ็ดจองตั๋วไว้ขอนแก่น ไปเฮ็ดพาสปอร์ตเรียบร้อยไปพร้อมเนาะค่ะก็รอก็รอพาสปอร์ตอยู่บ้าน แต่จองตั๋วไปอั่นอ่าสุวรรณภูมิก็จองไว้แล้ว แต่บ่ทันฮอดมื้อบินเนาะค่ะ แมวก็เลยต้องกลับมาบัดฮอดมื้อบินก็สิออกประมาณเที่ยงเนาะถ้าจำบ่ได้เนาะค่ะ ขึ้นเครื่องก่อนเที่ยงบัดนี้ไอ้มื้อสิบินเนาะค่ะ แมวก็ไปขอนแก่นไปขึ้นเครื่อง แมวแมวสมัยแต่กี้บ่ฮู้ว่ามีแท็กซี่บ่แมวบ่ฮู้คือกันยามมื้อเช้าตื่นแต่เช้าเลยไปขึ้นขึ้น อันนี้เหมารถก็บ่เหมาเนาะค่ะ แบบว่าอั่นเขาเอิ้นอิหยังเป็นอั่นเมียฝรั่งที่ภูธรอีหลีเนาะค่ะ <laughs> แบบบุกลุยแบบว่าบ่มีผู้ช่วยเหลือบ่มีคนให้แนะคำแนะนำเนาะค่ะบ่บ่มีไผฮู้เรื่องนี้กับแมวเลยเนาะค่ะพี่น้องคือคือบ่มีผู้ใดฮู้เนาะคนบ้านนอกเราก็บ่ได้ไป แมวก็บ่ค่อยสุงสิงกับหมู่อั่นพอสิได้เว้าให้เพิ่นฟังเนาะค่ะ แล้วก็ในหมู่บ้านถ้าฝรั่งบ่มาเรือนเพิ่นก็บ่ฮู้ดอกว่าแมวอั่นคุยกับฝรั่งเนาะค่ะพี่น้อง คือภูธรอีหลีเฮ็ดหยังด้วยคนคนเดียวนะคะบัดนี้ นัดเจอแมวก็สิขึ้นรถไปสารคาม ไปสารคามแล้วไปต่อรถไปขอนแก่นพู้นเด้พี่น้องลำบากบ่ตัวสิได้ไอ้ผัวฝรั่งบัดนี้ไปฮอดขอนแก่นบ่ฮู้ว่าตอนนั้นมีแท็กซี่ไป ที่ตอนนั้นน่ะ แมวต้องขี่รถสามล้อเนาะคะรถตุ๊กตุ๊ก <laughs> ไปสนามบินนะคะพี่น้อง <laughs> จังหนึ่งก็ตลกกับของ เออ มาฮอดสมัยนี้มีแท็กซี่ แต่สมัยฉันมันคือลำบากคักแท้ มีแท็กซี่ อันจังถ้ายามกลับเนาะพี่น้อง มาฮอดลงสนามบินแล้ว เออ มีรถ มันสิมีรถอันสองแถวหรือรถอีหยังเข้ามาอันไอ้ไอ้บขสก็สิขึ้นรถทัวร์น่ะกลับมาบ้านอีกเทื่อหนึ่งนะคะบ่แม่นมีแท็กซี่คือเดี๋ยวนี้เนาะค่ะ เป็นคนอีหยังที่ มาราธอนอีหลีแบบ โอ้ย ชีวิตทั่วสิได้ผัวฝรั่งมันลำบากแสนเข็ญเนาะค่ะบ่แม่นง่ายๆนะคะพี่น้องบ่แม่นจับได้ใส่เอาคือจั่งได้ไปซื้อผักซื้อหญ้าเนาะค่ะพี่น้อง เออบัดนี้ไปฮอดสนามบิน สิเฮ็ดจั่งใดเนาะก็เลยไป ไปอั่นเห็นเพิ่นเข้าคิวเนาะก็เลยไปถามว่าสิไปสุอ่าสุวรรณภูมิไปต้องไปหม้องใดเนาะค่ะ คือแมวนี่บ่ฮู้จักอิหยังบ่ฮู้อีโหน่อีเหน่เนาะค่ะมันจั่งหนึ่งก็อั่นบ้านนอกอีหลีบ้านนอกบ้านนอก <laughs> ไปฮอดนี่ไปถามยาม เพิ่นก็ยืนอยู่ตรงประตูเนาะค่ะ พวกอันผู้เพิ่นให้อันหรือหม้องขายตรงขายตั๋วหยัง เพิ่นก็สิมีผู้ยืนเฝ้าให้คำแนะนำเนาะค่ะ เป็นยามหรือเป็นเจ้าหน้าที่เนาะค่ะก็เลยไปถามเพิ่นก็เลยชี้มือไปจั่งซี้ ไปเข้าแถวหม้องหั้นเด้อล่ะอืมเฮาก็มีกระเป๋าลากอันหนึ่งกระเป๋าลากก็ไปหาซื้อตลาดเด้อค่ะ ลาก อยากได้คือเมียฝรั่งเพิ่นถือกระเป๋าลาก <laughs> เพิ่นได้ลงทุนบ่ <laughs> เห็นเมียฝรั่งเพิ่นมาบ้านมาเที่ยวบ้านเพิ่นก็มีกระเป๋าลากย่างมาเด้ เออ แมวก็ก็เลยไปซื้อกระเป๋าลาก ออกใหม่พร้อมพุ่นเด้พี่น้องบ่แม่นของเก่าเด้อยากขึ้นเครื่องบินเนาะก็ต้องลงทุนเนาะค่ะพี่น้องบัดนี้แมวก็เลยลากกระเป๋าไปไปรออืมบัดนี้เพิ่นก็ว่าถ้า กระเป๋าใบใบบ่ใหญ่เนาะค่ะ คือเฮาอั่นไปหาฝรั่งเฮาก็บ่ได้เอาขนของหยังไปหลายคือเฮาสิไปเที่ยวต่างว่าเนาะค่ะ เทิงอั่นตื่นเต้นสิไปพ้อฝรั่งเทิงตื่นเต้นสิขึ้นเครื่องพี่น้องบวกบรรจบกันคือในสมองนี่ คิดตลอดเวลาเนาะค่ะ ว่าเฮาสิไปเจอไปพ้ออิหยังโอ้แบบแบบสมองนี่คือวุ่นวายเนาะค่ะ แต่ว่าต้องตั้งสติว่าฉันต้องไปให้ถึกโน่นถึกนี่เนาะค่ะบัดนี้ไอ้ไปเช็คอินแล้ว เออก็มีป้ายกระเป๋ากระเป๋าเป้อันหนึ่งน้อยๆเนาะค่ะ แล้วก็กระเป๋าลากพุ่นเด้คือคือเด้อพี่น้อง ดีแต่บ่ทันได้ใส่แว่นตาไว้เทิงหัวคืออั่นมาดามซุซุคนเฮ็ดเนาะค่ะพี่น้อง เป็นเด็กน้อยบ้านนอกเนาะค่ะ คือได้ไปขึ้นเครื่องบินก็ดีใจแล้วนะคะ ก็บอกแม่บอกพ่อโอ้ยสิได้ขึ้นเครื่องบินแล้วเด้แม่ สิไปอั่นเข้าห้องน้ำเทิงเครื่องบิน เห็นแต่ในทีวีสิไปเข้าห้องน้ำเทิงเครื่องบิน มันสิเป็นจั่งใดอยากเห็นพี่น้องอยากเห็นห้องน้ำเทิงเครื่องบิน เข้าไปแล้วบัดนี้ เพิ่นก็เอากระเป๋าไป เอากระเป๋าไปนี่มือนี่สิถือ บัดนี้ถามเพิ่นว่าฉันต้องไปไสอีกบัดนี้เพิ่นก็บอกว่าให้เขาไปทางในเออไปตรวจ ไปตรวจไอ้อันนี้อีกเทื่อนึงเนาะค่ะพาสปอร์ตเอ้ตอนไปครั้งแรกนี่บ่ได้ใส่พาสปอร์ตเนาะค่ะเพราะว่าพาสปอร์ตบ่ทันได้ได้เนาะค่ะเออก็ใส่บัตรประชาชนเนาะค่ะพี่น้องอันไปขึ้นเครื่อง บัดนี้ก็เลยไปยืนยืนรอ ตื่นเต้นคือคือมือนี่สิถืออันตั๋วเครื่องบินตลอดเวลาเลยค่ะว่า ก็สิมาเบิ่งมาอ่านเนาะค่ะว่า อันก็เลยรู้เรียนรู้ว่าไอ้ gate นั่นคืออิหยังเออแต่กี้บ่รู้นะคะพี่น้องว่า gate นี่คืออิหยังหม้องนั่ง คืออิหยังเบิ่งแล้ว แบบสมองเฮาคิดตลอดเวลาเบิ่งแล้วมันก็ลืม บัดนี้ก็เอามาเบิ่งอีกก็ลืม ก็เลยเลยถือ บัดนี้ก็เลยไปนั่งรอบัดนี้ฮอดเวลาขึ้นเครื่องเพิ่นก็เอิ้นเนาะค่ะเอิ้น อันฝั่งนี้ก็สิ ผู้ first class first หยังเพิ่นของเพิ่นน่ะเนาะบัดนี้หนูก็ไปเข้าหม้องคิวหม้องคนหลายๆนั่นล่ะรอคิวให้เด็กน้อยผู้เฒ่าเข้าไปแล้วเนาะ เฮาก็ฟังเพิ่นประกาศหูนี่ต้องฟังเพิ่นประกาศตลอดเวลาเลยค่ะย้านย้านเจ้าของพลาดเนาะค่ะบัดนี้ เมื่อแต่เพิ่นอัน อันเอิ้นเข้าไปแล้วเนาะค่ะบัดนี้ขึ้นไปเทิงเครื่องบิน ฮอดเวลาอั่น เฮาก็ถามว่าอั่นพนักงานเนาะอันพี่อันขึ้นเครื่องครั้งแรกจ้ะอันที่นั่งอยู่หม้องใดเออ <laughs> สิบอกไว้เด้อล่ะค่ะอย่าอายสิถามเนาะค่ะถึงแม้ว่าเฮาสิขายโง่ก็ช่างเพราะว่าเฮาขึ้นครั้งแรกดีกว่าเฮาสิไปย่างหาปึ้มเปิมเปิ้มเปิงให้ให้คนได้เหลียวเบิ่งเนาะค่ะถามอันอันพนักงานสายการบินเพิ่นโลดอันแมวขึ้นไปแมวก็ถามโลดเดะ อันพี่อันขึ้นเครื่องครั้งแรกคือกันขึ้นเครื่องครั้งแรกเด้อจ้า หม้องนั่งหม้องใดบอกเพิ่นเลยนะคะพี่น้องกล้าเว้าก็ต้องรู้เนาะค่ะถ้าเฮาเว้าเพิ่นเฮาก็รู้เนาะค่ะ บัดนี้เพิ่นก็บอกพาย่างพาไปเนาะค่ะมีคนพาไปไปนั่ง โอ้ยก็ตื่นเต้นเด้อค่ะพี่น้องล็อกแลกล็อกแลกเดี๋ยวเบิ่งข้างหน้าต่าง สำรวจเบิ่งซุอันซุแนวเนาะค่ะ gate หม้องใส่กระเป๋าเปิดบ่ได้ค่ะเปิดเปิดบ่เป็นค่ะคนข้างๆเพิ่นมานั่งมาเลยมาเปิดให้สิเอากระเป๋าขึ้นไปไว้เนาะค่ะ บัดนี้เพิ่นก็มาซอยเปิดเออ ก็รู้แล้วบัดนี้รู้เกี่ยวกับการสิเข้าสิไปสิมาแล้วเนาะค่ะบัดนี้ บัดไป ขึ้นเทิงเครื่องปวดเหี่ยวพี่น้องข้างล่างก็ยังบ่กล้าเข้าเข้าห้องน้ำนะคะย้านตกเครื่อง <laughs> ย้านตกเครื่อง ทั้งๆที่ก็รู้เวลาออกอยู่ค่ะพี่น้อง แบบคือขอฉันได้นั่งตรงหน้าประตูไว้ก่อน <laughs> ย้านเจ้าของพลาดย้านเจ้าของตกเครื่อง หม้องแถวนั่งสาบลาบหลายๆบ่นั่งนะคะไปนั่งหม้องข้างหม้องที่เขาเอิ้นคนไปเช็คอิน <laughs> หม้องหน้าเกตเลยแหมค่ะบัดนี้ ขึ้นไปแล้วปวดเยี่ยว ก็เลยเข้าเข้าห้องน้ำเนาะค่ะ ไปหาหม่องเปิด เปิดประตูมันก็ดัน ดันเข้าไปมันก็สิพับเนาะค่ะ คุ้มคุ้มดันดันเปิดเปิดเปิดปุ๊บเข้าไป เข้าไปแล้ว อันไปไปไปเหี่ยวเนาะค่ะ ไปเหี่ยวกะตื่นเต้นกับโถเนาะค่ะพี่น้องบัดยามอันกดมันก็สิปรุบปรุบปรุบโอ้ยฉันคือชอบแต่คือไปมันสิความคิดในหัวนี่ มันสิไปอยู่หม่องใดมันสิมีหม่องเก็บบ่คือมันสิ ปลิวกระจงกระจายไปนะอากาศคิดไปฮอดพุ่นเด้อพี่น้อง <laughs> คือเฮาบ่เคยเนาะความคิดในหัวมันก็หลายเนาะค่ะ เรา ถ้าเฮาบ่มีประสบการณ์นี่คือเป็นประสบการณ์ที่การขึ้นเครื่องบินครั้งแรกเลยค่ะพี่น้อง แบบหูตานี่ เจ็บเก็บรายละเอียดแบบถี่ยิบเลยค่ะ แต่จนสมองนี่บ่ได้พักผ่อนพุ่นละค่ะ พี่น้องจนแบบเครียดแบบ โตแบบเบลอเลยค่ะ พี่น้องเครียดหลายจนเบลอเทิงสิไปพ้อหน้าฝรั่งสิไปพ้อกันแบบใดหั้นนะสิเป็นจั่งใดในในมื้อข้างหน้าที่อยู่นำกันเนาะค่ะมันก็บ่คือการคุยคุยคุยกันทางออนไลน์เนาะค่ะพี่น้อง อืมไปเจอตัวเป็นๆสิเป็นจั่งใดเทิงอัน อันหมู่ก็ว่า เฮ้ย สิกล้าไปอยู่บ่เพิ่นว่า อันฝรั่งอันเขาว่ามีแต่แนวใหญ่ๆเด้เพิ่นว่า สิกล้าไปอยู่ติ เฮาก็โอ้ยเนาะ สิเฮ็ดจั่งใดได้นัดกันแล้วเขาก็ส่งให้ใช้เฮาก็ต้องไปเขาก็อุตส่าห์มาหาเนาะค่ะก็ต้องไปเสี่ยงเสี่ยงไปเนาะค่ะถ้าเกิดเขาสิต้มสิตั๋วก็อย่างน้อยเฮาก็อยู่เมืองไทยเนาะในใจก็เลยคิดว่าจั่งซั้นเนาะ ถ้าเขาอั่นบ่ดีจริงเขาก็สิบ่ส่งส่งเงินให้ใช้ดอกติเขาก็สิบ่ดูแลเฮาดอกก็เลยคิดไปจั่งซี้เนาะหมู่ก็แฮ่งว่าอืมพู้นแหล้วเพิ่นอยากไปอั่นกินของฝรั่งเพิ่นว่า ระวังแหน่ล่ะ สิแล่นออกห้องบ่ทันเด้เพิ่นเพิ่นก็ขู่เฮาไว้เนาะเฮ็ดให้ยิ่งให้เฮ็ดให้เฮาย้านเนาะพี่น้องเขาบอกว่า ฝรั่งอั่นมีแต่แนวใหญ่ๆเด้เบิ่งแต่โตเขาโลดว่าซั้น <laughs> แมวนี่โตน้อยกว่าฝรั่งเนาะค่ะฝรั่งก็โตใหญ่อ้วนใหญ่แต่ บ่แม่นคนหน้าตาดีดอกค่ะแต่ เป็นนั่นร่างใหญ่ผู้ชายร่างใหญ่เนาะของเฮากับอันคนไทยกับร่างน้อยๆแม่นสูงกับเฮาโตน้อยเนาะค่ะ บัดนี้ในความคิดนี่ ตื่นเต้นตื่นเต้นที่สิไปเจอทั้งตื่นเต้นที่สิไปสนามบินครั้งแรกบัดนี้ พอไปถึงเนาะค่ะเพิ่นก็ อันขึ้นเทิงเครื่องอยู่เนาะเว้าถึงเทิงเครื่องก่อนเนาะค่ะเพิ่นก็บอกมาอธิบาย อันเกี่ยวกันการรัดเข็มขัดนู่นนั่นนี่เนาะค่ะแมวนี่ก็ ตั้งอกตั้งใจฟังบักคักเลยค่ะพี่น้องแบบว่าคนอื่นเขาก็นอนเซยคนอื่นเขาบ่ได้มาสนใจอีหนูอีนี่หนูเลยว่าเอ้ยแมวก็เลยว่าเอ้าหมู่นี่คือบ่ฟังเขาก็นั่งยืนใกล้ๆเนาะเฮาก็ ฟังแบบเราหอยเลยค่ะพี่น้องแบบว่า หืมขอโทษอภัยเด้อน้ำลายฟูมปาก <laughs> <laughs> กำลังกำลังอยากบอกอัน นั่งก็มายืนบอกไกลๆเฮาก็ยืนอยู่จั่งซี้ล่ะเฮาก็นั่งนั่งฟังแบบตั้งอกตั้งใจมากเลยค่ะ แต่คนอื่นเขาเซยแบบเขา relax มากเหมือนเขาขึ้นหลายรอบแล้วเนาะค่ะ อันก็ของครั้งแรกเนาะค่ะ ก็เลยแบบ บ่คือหมู่ <laughs> ก็เลยเป็นล็อกแลกล็อกแลก บัดนี้ ฟังเขาแล้ว เขาสิมาแจกอาหารพี่น้องเขาก็สิถามว่าอัน อันมีอัน อันแกงเขียวหวานโน่นนั่นนี่อาหารไทยเนาะค่ะ เพิ่นถามกินข้าวเที่ยงเนาะค่ะ ก็เลยว่าอั่น เอาใจในใจนี่หิวอยู่ท้องน่ะท้องน่ะหิว เพราะว่าบ่กล้าแวะไปกินอิหยังก่อนเนาะค่ะพี่น้องลง ลงรถเมล์รถนี่แล้วก็ขึ้นเครื่องก็ไปนั่งจดจ่อเนาะค่ะน้ำกับฮอดบ่ซื้อย่าน ย่านเขาอั่นบ่ให้เอาเข้าไปในเครื่องพี่น้องย่านฮอดปานนั้นบัดนี้ อันเพิ่นก็เลยมาถามมาแจกน้ำมาอันนี้เนาะค่ะก็เพิ่นก็เลยบอกว่า เอาหยังก็เอามาโลดค่ะบัดนี้เพิ่น <laughs> แบบเฮาบ่ฮู้จักสิว่าจั่งใดเนาะบัดนี้อันเพิ่นก็เลยมาแจก ดีแน่เพิ่นอั่น อันมีอัน ถุงแพ็กเกจให้เนาะค่ะพี่น้อง อัน อันเฮาบ่กินเฮาก็ถือติดลงไปนำได้เนาะค่ะบัดนี้ เฮาก็อั่น บ่ค่อยอยากกินปานใดเนาะคือมันมันกินบ่ลงเนาะค่ะ แต่ว่า ท้องมันหิวแล้วมันเฮ็ดให้เราเป็นเครียดในสมองก็เลยเป็นวิงๆเนาะค่ะก็เลยกินขนมไปไปนำเขาขนมอั่น ไอ้ขนมไอ้อิหยังล่ะหม้อแกงบ่ไปไปครึ่งหนึ่งก็เลยปิดใส่ถุงไว้เนาะค่ะแบบ มันมันมันเครียดเนาะค่ะ มันก็เลยกินบ่ลง <laughs> มันตื่นเต้น นั่นล่ะค่ะบัดนี้ ฮอดเขาก็บอกว่าฮอดแล้ว ตอนขึ้นเครื่องนะพี่น้องลืมบอกไปว่า แมวก็เหลียวเบิ่งเทิงฟ้าแมวเหลียวเบิ่งตลอดเลยค่ะ แบบว่าสำรวจแล้วก็เหลียวเบิ่งคือคือนอนบ่หลับเลยค่ะพี่น้องคือแบบว่า บางคนขึ้นไปเทิงเครื่องมันก็สิขอเวลางีบจักยี่สิบสามสิบนาทีสี่สิบกว่านาทีก็ถึงแล้วค่ะก็ขอเวลางีบแหน่จั่งซี้นะแต่ว่าแมวนี่คือหลับบ่ลงเนาะค่ะพี่น้อง คือแบบสมองมัน มันมันคิดตลอดเวลาเนาะค่ะบัดนี้บัดนี้ไปลงเครื่อง ไปลงเครื่องเอาแล้วบัดนี้ อันเอากระเป๋าแล้ว ก็ย่างไปนำก้นหมู่เพิ่นล่ะหมู่เพิ่นก็ลังลื่นๆๆๆก็ย่างไปนำก้นเพิ่นล่ะ บัดนี้คิดว่าอุ๊ยสิมันก็เป็นซอกซอยหลายหม้องเนาะค่ะก็เลยพยายามจับกลุ่มที่มาด้วยกันเนาะค่ะว่าโอ๊ยฉันสิไปเอากระเป๋าไสดีบัดนี้ย่างออกมาแหน่ก็เห็นรูป อันนี้คือตามรูปไปเลยนะคะพี่น้องนำรูปกระเป๋าไปเลย แมวก็แบบงูปลาปลาเฮ็ดไปเนาะค่ะ หมู่เพิ่นก็ย่างไปนำลายกระเป๋าเออเพิ่นต้องไปเอากระเป๋าคือกันล่ะคิดว่า อันก็เลยย่างไปนำรูปกระเป๋า เห็นเพิ่นลังลื่นๆไปก็คิดว่าเพิ่นต้องไปเอากระเป๋าคือกันเนาะค่ะ ก็เลยว่า เออ ไปบัดนี้ไปเข้าไปทางใน ช่องเอากระเป๋าพี่น้อง มีบักหลายช่อง เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ ตาย ฉันเฮ็ดจั่งใดกระเป๋าฉันสิออกมาหม้องใด พุ่นเด้พี่น้องบ่ฮู้ฮอดจั่งซั้นเด้ก็เลยอั่นย่างไปถามพี่ยามคือเก่านั่นล่ะ รอดได้บ่พี่ยาม เออ ก็เลยไปถามพี่ยามว่า อั่น อั่น พี่หนูต้องไปเอากระเป๋าตรงไหน พู้นเดะเว้าไทยเด้อค่ะ เข้า เข้ากรุงเทพแล้วเว้าไทย <laughs> เพิ่นก็เลย อั่น ขอเบิ่ง อั่น อั่น ตั๋วเราเนาะ ก็เลยยื่นตั๋วให้ อ๋อ พี่ต้องไปตรงนั้นนะครับ เพิ่นก็เลยบอกจั่งซี้ ก็เลยว่า โอ๊ย ขอบคุณค่ะ เพิ่งมาครั้งแรก ก็เลยว่าจั่งซี้เนาะ บัดนี้ก็เลยได้กระเป๋าแล้ว อั่น อั่น ฝรั่งนี่เพิ่นมาฮอดแล้วเนาะค่ะ เพิ่นมาฮอดตีสี่ตีห้าแล้ว อั่น บัดนี้เพิ่นก็หาแนวกินวนเวียนแถวอยู่ข้างนอกล่ะค่ะ บัดนี้เพิ่นน่ะมายืนท่าเราหม้องทางออกแล้ว เออ นั่นล่ะ บัดนี้ แมวรับกระเป๋าแล้ว อั่น มันก็มีหม้องตรวจคนเข้าเมืองเนาะ เพิ่น แต่ว่าเราก็เป็นคนไทยก็บ่ได้ตรวจออกไปย่างทะลุออกไปเลยเนาะค่ะ อั่น เห็นเพิ่นหลั่งออกไป โตก็เลยหลั่งไปนำเขา กลุ่ม อั่น พยายามจับจำหน้าคนที่อยู่บนเครื่องนำกันเนาะค่ะพี่น้อง สมมุติว่าไปจำผิดคนเขาย่างขึ้นไปชั้นอื่นก็สิไปนำเขาเอิดเติดเลยเนาะค่ะพี่น้อง บัดนี้ก็พยายามจำกลุ่มที่เจ้าของมานำ เออ บัดนี้ก็เลยเพิ่นหลั่งออกไป เพิ่นไปตรวจแล้ว เพราะว่าเข้าไปมันมีหลายคนมา มันสมเสกันจักไผเป็นไผเนาะค่ะ มันอาจสิหลงคนได้หลงกลุ่มได้เนาะค่ะ แมวก็พยายามเหลียวเบิ่งผู้นั้นผู้นี้ เออ ผ่านทะลุไปแล้วแมวก็ออกมา ออกมาแฮ่งตื่นเต้นอยู่ค่ะพี่น้อง บัดนี้ฝรั่งยืนเทอเลออยู่ข้างหน้า สิเฮ็ดจั่งใดล่ะ กำลังย่างออกไปก็ยิ้มอย่างเดียวเลยค่ะ ยิ้มแบบยิ้มไว้ก่อนเนาะค่ะ <laughs> ตื่นเต้นซะมื้อนั้นนี่ สมองนี่วนเวียนวนเวียนจนสิฮากนะคะพี่น้อง ฝรั่งยืนเทอเลออยู่ สิเฮ็ดจั่งใดล่ะพี่น้อง ก็ได้แต่ย่างย่างไปหาฝรั่งแบบตื่นๆเนาะค่ะพี่น้อง โอเคเนาะค่ะพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้แหน่เด้อค่ะ เพื่อติดตามให้กำลังใจแมวในคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้อง ว่าเรื่องราวของแมวสิเป็นแบบใด ชีวิตนี่สิไปต่อรึพอส่ำนี้สิมาเว้าให้ฟังอยู่เรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้องคลิปต่อไปนะคะ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามและรับชมนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ